สวัสดีจ้าพี่น้อง พบพ้อกับสาวเอคือเก่านะจ๊ะ กับช่องสิริอภาชาแนล มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง การเลี้ยงกบในคอนโด ในล้อยางเด้อพี่น้อง พื้นที่ก็ เม็ดน้อยๆจ้ะ อันนี้เป็นกบจับมาจากสวนเด้อค่ะ หัวอาหารเพิ่นก็จะเป็นหัวอาหารกบเลยจ้ะ สิมืดๆแน่เลยจ้ะ อันนี้จะเป็นกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลยจ้ะ จะมี อันนี้จะใส่ใหญ่แน่จ้ะ ก็เลยแยก แยกไว้แต่เพิ่นเพราะว่ากบ เพิ่นเป็นสัตว์ประเภทกินเนื้อเนาะจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นสิกินกัน อันนี้ก็จะเป็นไส้ตัวน้อยแน่จ้ะ ก็จะแยกไว้ หัวอาหารก็ กิโลละสามสิบบาทจ้ะพี่น้อง จ้ะ เพิ่นก็จะอยู่แบบนี้ด้วยจ้ะ อันนี้กบอยู่นี่บ่มีกลิ่นได้จ้ะพี่น้อง เพราะว่า ใส่น้ำส้มควันไม้จ้ะ ซอย แล้วก็น้ำ น้ำเนี่ยก็สิเปลี่ยน สองมื้อเทื่อ ก็เบิ่งว่า เพิ่น ถ้าเพิ่นออกมาทางนอกจั่งซี้ก็แสดงว่าน้ำอยู่ ในล้อยางมัน มันเน่าหรือมันหยังสิจ้ะ ว่าเพิ่นอาจจะขี้จะเหี่ยวอยู่ในหั้นเนาะจ้ะ ก็อาจจะเปลี่ยนน้ำให้เพิ่น ก็เบิ่ง เบิ่งตามสภาพ เอาเองนะจ๊ะ สาวเอก็มือใหม่คือกันเด้อจ้ะ ก็ลองหัดเลี้ยง เบิ่งจ้ะ ก็ศึกษาเพิ่นไปเรื่อยๆ ช่วงแรกๆเนี่ยเพิ่นก็ บ่ทันได้กินหัวอาหารเด้อจ้ะ ก็จะหา ไส้เดือนกับแมลง มาให้เพิ่นกินจ้ะ บัดนี้พอเพิ่นเริ่มปรับสภาพได้ ก็ได้ซื้อหัวอาหารมาให้เพิ่นกินจ้ะ เพิ่นก็จะอยู่จั่งซี้เลยจ้ะ ในล้อนี่มี ตัวผู้ห้าตัวแม่หนึ่งเด้อจ้ะ ตอนแรกก็เอาไว้ เอาไว้ในล้อ ล้อนี่จ้ะในบ่อนี่ พอดีเพิ่นกินกันนะจ้ะตัวน้อย ตัวน้อยตายไปตัวหนึ่งตัวใหญ่เพิ่นกินนะจ้ะเป็นตัวแม่ จับตัวแม่กับตัวผู้มาได้บัดนี้ตัวแม่เพิ่นตัวใหญ่กว่าตัวผู้จ้ะ ก็เลยได้แยกมาให้เพิ่นอยู่นำกันกับ บ่อตัวผู้ตัวนี้จ้ะ กบก็ ใส่ใหญ่อยู่จ้ะนี่บ่แน่ใจเด้อจ้ะไผฮู้ก็ คอมเมนต์มาแหน่ได้จ้ะว่าเป็นพันธุ์อิหยังจ้ะ เป็นพันธุ์ภูฟอกหรือว่าพันธุ์กบพื้นบ้านเฮาเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวผู้เด้อจ้ะ ตัวใหญ่อ้วนแห้งจ้ะ เขาก็จะกินเก่งเลยจ้ะ ใส่พื้นที่ให้เกิดประโยชน์เนาะจ้ะ พื้นที่ว่างๆแค่น้อยเดียวจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ว่าง ล้อยางรถ ได้อย่างละ สองเซนสามเซน อันนี้ตัวน้อยแน่ก็จะไว้ใส่แค่สองจ้ะ อันนี้กบพอตัวใหญ่ก็กันกระโดดก็จะใส่สามจ้ะ ก็ใส่อุปกรณ์ที่มีอยู่ในในบ้านละจ้ะ อันนี้ก็เอา อันนี้พัดลมจ้ะ มาปิดไว้กันเขากระโดดออกจ้ะ พื้นที่ข้างๆก็ สิมีเพาะ มะม่วงหาวมะนาวโหจ้ะ อันนี้ร้อยร้อยยี่สิบถุงจ้ะพี่น้อง เพาะเมล็ดได้จ้ะ ก็เพาะได้ปีปีกว่าๆเลยจ้ะ บางหันก็จะเป็นบักม่วงจ้ะ จักมีพันธุ์หยังแน่ก็จำบ่ได้ ลงแล้วพี่น้อง อันนั้นก็ดอกอัญชันจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น แก้วมังกรจ้ะพี่น้อง เอามาช่ำใส่กระถางไว้จ้ะ จังเอา ไปปลูกอยู่สวนจ้ะ มาโซนนี้ก็จะเป็น ย่อจ้ะพี่น้องต้นย่อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นผู้จ้ะพี่น้อง ว่าจะเอาไปไว้อยู่สวนจ้ะ เพราะเขาให้เขาแข็งแรงก่อนจ้ะ มองนี้ก็จะเป็น โซนน้ำมักจ้ะพี่น้อง เอาเป็นน้ำมักขี้งัวเลยจ้ะ นี่จ้ะ ก็ไว้ไปใส่อยู่สวนนะจ้ะ อันนี้ก็บักแก้วมังกร อันนี้ก็เป็นกล้วย เพาะไว้ในถุงก่อนจ้ะ เพราะว่าหน้าฝนถ้าไปไว้อยู่สวน ย้านเขาเน่าจ้ะ เพราะว่าหน้านี้มันหน้าฝนแล้วเนาะจ้ะ ย้านรากเขาออกมาก็ เดี๋ยวย้านเขาเน่าก็เพาะให้เขาแข็งแรงก่อนจึงเอาไปลงสวนจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ตัวใหญ่แฮงจ้ะ กบจับมาจากสวน ก็ลองหัดเลี้ยงเบิ่งจ้ะพี่น้องก็ศึกษาไปเรื่อยๆจ้ะ อนาคตก็อยากเลี้ยงเพิ่นไว้บริโภคในครัวเรือนจ้ะพี่น้อง สร้างแหล่งอาหารให้เจ้าของ อันใดที่มันสามารถลดต้นทุนได้ก็ อยากสิเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิด เทื่อตลาดปิด บ่มีแนวอยู่แนวกินเราก็ได้เอากบมาเฮ็ดกินเจ้าของจ้ะ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจ หรือมีหยังแนะนำก็ฝากเม้นไว้ใต้คลิปได้เลยจ้ะ เพราะว่าเอก็เป็นมือใหม่จ้ะ หัดเลี้ยงได้บ่ถึงบ่ถึงเดือนจ้ะ อันนี้กบจับมา ก็ให้เขาอยู่แบบนี้จ้ะ นี่จ้ะ หัวอาหารเป็นหัวอาหารกบไส้กลางจ้ะ ซื้อมาโลละสามสิบบาท นี่จ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเอเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ